เป็นสมุนไพรต้นอะไรเอ่ย
ยูฮูพาดู
ยูฮูพาดู ต้นสโหน สโหนที่เรามักเห็นทั่วไปตามหนทางสองข้างทางที่เราผ่าน สโหนมีถิ่นกำเนิดที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไทย อินเดีย ฟิลิปปินส์ ถึงอินโดนีเซีย จัดเป็นต้นไม้ขนาดเล็กที่มีอายุประมาณ 1 ปี มีความสูงประมาณ 1-4 เมตร สโหนเป็นพืชที่อยู่คู่กับสำรับกับข้าวคนไทยมาตั้งแต่โบราณ ทั้งคาวและหวาน เรามาดูสรรพคุณทางยาของสโหนกันครับ ตำราได้กล่าวไว้ว่า ใบมีรสจืดเย็น นำมาตำผสมดินประสิวและดินสอพอง ใช้เป็นยาพอกแก้ปวดฝี ช่วยถอนพิษ ต้นมีรสจืด เผาแช่น้ำเป็นน้ำด่าง ดื่มแก้ปัสสาวะ ราก รสจืด แก้ร้อนในกระหายน้ำ ดอกมีรสหวานเย็น ช่วยสมานลำไส้ ดับพิษร้อน ถอนพิษไข้ ใช้เป็นยาถอนพิษ แมลงสัตว์กัดต่อย มาดูข้อมูลด้านโภชนาการของดอกโสนกันครับ ดอกโสนอุดมไปด้วยแคลเซียมและฟอสฟอรัส ธาตุเหล็ก วิตามิน B1 B2 B3 และวิตามินซี จากงานวิจัยพบว่าดอกโสนมีสารต้านอนุมูลอิสระหลายชนิด สโหนเป็นพืชพันธุ์ที่หาง่าย มีประโยชน์มากมาย เป็นได้ทั้งสมุนไพรและอาหาร สามารถนำไปประกอบอาหารทั้งคาวทั้งหวานได้มากมายหลายเมนู อย่าลืมสโหนในมื้ออาหารของทุกๆท่านนะครับ แล้วพบกับยูฮูพาดูเป็นสมุนไพรต้นอะไรเอ่ยในคลิปหน้านะครับ